คำที่ หลวงพ่อเทียน ท่านเคยได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเราทำให้สติเนี่ย ตื่นตัว รู้อยู่ ทุกขณะ มันก็มีผล ทำให้เราเนี่ย รู้แจ้ง รู้จริง คำว่ารู้แจ้งรู้จริงเนี่ย หมายถึงตัวปฏิบัตินะเป็นตัวการปฏิบัติเป็นภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการ ภาวนา หรือเกิดจากการเจริญสตินี่แหละ ก่อนถึงคำว่ารู้แจ้งรู้จริงเนี่ย หลวงพ่อเทียนท่านก็ได้พูดไว้ก่อนว่า เรามีความรู้ อยู่สี่ระดับ คือรู้จำ แล้วก็รู้จัก แล้วจึงมารู้แจ้งรู้จริง คำว่ารู้จำรู้จักนี่ก็หมายถึง รู้ที่เกิดจากการได้ยินได้ฟัง การที่เราได้อ่าน แล้วเราก็คิดนึก จดจำเอาไว้ อันนี้เรารู้จำ จะเป็นความรู้ในขั้นต้นๆ ซึ่ง ใครๆทั่วไปก็รู้ได้ แต่ว่ายังดับทุกข์ไม่ได้ รู้จำรู้จักเนี่ยยังไม่ใช่ตัวปฏิบัติ ยังดับทุกข์ไม่ได้แก้ปัญหาจิตใจไม่ได้ แต่ถ้าว่าเรา เข้าสู่ตัวภาวนา คือการเจริญสติเนี่ย มันก็มีผลทำให้เกิดความรู้ อีกสองระดับ คือรู้แจ้งรู้จริง เป็นการประจักษ์แจ้งสัจธรรม ต่อหน้าต่อตา อันนี้เป็นการ รู้แล้วแก้ปัญหาได้ รู้แล้วพ้นทุกข์ไปเลย มันจะเรียกว่าความรู้มันก็ไม่ใช่ มันเหนือรู้ งงไหมท่านผู้ฟัง ถ้างงก็รู้ว่างงนะถ้ารู้ว่างงแปลว่ารู้แจ้งรู้จริงรู้ในทุกขณะปัจจุบันแล้ว อย่าเพิ่งคิดมาก ชีวิตของเรานี่ก็อย่างนี้แหละ เราต้องอาศัยความรู้สี่ระดับนี่แหละ รู้จำก็เป็นประโยชน์รู้จักก็ดี ถ้ารู้แจ้งรู้จริงก็ยิ่งดีใหญ่เลย รู้เพื่ออะไร ก็รู้เพื่อให้หลุด หลุดพ้นจากความทุกข์ คนทุกคนเนี่ยทุกชีวิตเนี่ยทุกวันเนี่ย ไม่ต้องการความทุกข์ ต้องการความสุข แต่ว่ามันกลับตรงกันข้าม ความสุขเนี่ย มันกลับกลายเป็นสิ่งที่หายาก แต่ความทุกข์เนี่ยมันจะหาง่ายๆความสุขนี่บางทีคิดแล้วมันไม่เป็นสุขนะ แต่ความทุกข์เนี่ยพอคิดปั๊บเนี่ยอ๋อ ขึ้นมาทันทีเลย สุขมันเลยหาง่าย ทุกข์เลยหายาก อันเนี้ยเป็นคำตรงกันข้าม แต่เดี๋ยวนี้คนเราทั่วไปเนี่ย เวลาเกิด ที่อยากจะได้ความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมาก จะทำยังไงดีจะให้ มีความสุข แล้วก็ไม่ต้องมีความทุกข์ ก็ดูเถอะ ในแต่ละวันเนี่ยเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย จิตใจเราเป็นอย่างไร จิตมันก็จะคิดละ คว้าเอาความทุกข์ มาสู่จิตสู่ใจเอา มีความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆนานา ความทุกข์เลยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย กระทั่งเราเริ่มต้นตื่นนอนในตอนเช้า แม้แต่เวลาเราจะกิน กินข้าวกินอาหารไปแต่ละมื้อเนี่ย บางทีอาหารแต่ละมื้อของเราที่แสวงหามาเนี่ย หรือไปซื้อหามา หรือไปนั่งตามร้านต่างๆ ที่มีราคาแพงๆ อาหารที่มีราคาแพงๆ เพื่อจะหาความสุข แต่บางทีเรากินอาหารแบบจิตใจไม่เป็นสุขก็ได้นะ เรากินแบบจิตใจที่เป็นทุกข์วิตกกังวล กินไปคิดไป มันไม่ได้กินอาหาร มันกลับกลายเป็นกินความคิด กินการปรุงแต่ง มันก็เป็นทุกข์ กินไม่เป็นสุข เขาจะบอกไว้ว่า ก่อนจะกินอาหาร ตอนที่ท้องว่างๆเนี่ย อย่าเพิ่งไปคิด อย่าเพิ่งไปเครียด อย่าไปวิตกกังวล ในยามท้องว่างเนี่ย ถ้าไปคิดวิตกกังวลไปเครียดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะมีผลที่ว่า กระเพาะอาหาร เขาจะหลั่ง น้ำย่อยออกมาเนี่ย โดยที่ไม่มีอาหารให้ย่อยเนี่ย และน้ำย่อยนั้นจะย่อยอะไร ก็ย่อยกระเพาะอาหารของเรา มันก็เป็นแผล แล้วก็มันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นก่อนกิน อย่าให้เครียด ก่อนอาหารในยามท้องว่าง อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งกังวล แล้วเมื่อเวลา กินอาหารไปแล้ว อิ่มแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะเครียดอีกนะ ถ้าเครียดหลังอาหาร มันก็มีผลเหมือนกัน การย่อยอาหาร จะไม่ปกติ ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องขึ้น มีลมมีเลอ ก็อึดอัดนะ ก็เป็นทุกข์อีกนะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ย ทั้งก่อนอาหารแล้วก็หลังอาหาร ไม่ควรจะเครียดนะ ทำจิตใจเป็นปกติเข้าไว้ เวลาทำงานเนี่ย บางทีเราก็ไม่มีความสุขกับการทำงาน ความสุขเป็นสิ่งที่หาได้ยากในระหว่างการทำงาน ถ้าเราวางจิตวางใจไว้ไม่ถูกต้อง ทำงานไป ก็เกิดความวิตกกังวล งานเนี่ยมันจะเสร็จทันเวลาหรือไม่ กังวลแล้ว เราตั้งกฎเกณฑ์ของเวลาเอาไว้ แต่เราทำงานไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ มันจะเสร็จตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใจเราก็เป็นทุกข์กับการทำงาน เกิดความวิตกกังวล เครียดแล้ว หรือบางทีกังวลนะ อ๋อทำงานไปแล้วนี่ ผลของงานเนี่ยจะดีหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยคือคนเรากังวลกันมากตรงเนี้ยต้อง ต้องการผลของงาน ถ้าผลออกมาไม่ดีแล้วก็โอ้เรานี่แย่เลย เป็นทุกข์อีกแล้ว ไม่เป็นสุขกับการทำงาน มีแต่ความกังวลมีแต่ความเครียด กับการทำงาน แม้กระทั่งในยามนอน ในยามนอนนี่ตอนเข้านอนน่าจะเป็นสุขนะเพราะเราจะได้พักผ่อนทั้งกายทั้งใจ แต่เรายังหาความสุขได้ยากจากการนอนแม้ว่า ที่นอนหรือเตียงนอนเนี่ยราคาแพงๆนะเราหาซื้อมาด้วยราคาแพงๆ นะเปิดแอร์เย็นสบายต้องการนอนอย่างมีความสุข แต่เวลานอนนี่เราก็ เกิดความคิด วิตกกังวลละ คิดวิตกกังวลปรุงแต่งไปเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันก็นอนไม่หลับมันก็เป็นทุกข์ในยามนอนเนี่ยใช่ไหมเราจะหาความสุขได้ยากมาก ในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราวางจิตวางใจไว้ไม่ถูกต้อง มีอีกหลายอย่าง ในชีวิตประจำวันของเรา ที่หาความสุขได้ยาก จากการใช้ชีวิต ความทุกข์เกิดจากอะไร ทำไมจึงมีทุกข์มากมายจนหาความสุขได้ยาก ทุกข์ที่เกิดจากจิตใจเนี่ยมันก็ไม่เกินเรื่องการปรุงแต่งหรอก การปรุงการแต่งการนึกการคิดในทางจิตใจแล้วขาดสติ สติที่หมายถึง สติที่รู้สึกตัว หรือรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ใช่สติธรรมดา สติธรรมดาตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณนั้นก็แค่รู้เฉยๆอ๋อรู้ว่าเราหิว รู้ว่าเราโกรธรู้ว่าเรา สุขรู้ว่าเราทุกข์รู้แบบเป็นสัญชาตญาณแบบมีตัวมีตน ถ้าสติ แบบรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันจะไม่รู้แค่นั้น คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อม คือรู้เรื่องของกาย กับรู้เรื่องของจิต จึงจะเรียกว่าตัวเรียกว่าทั่วพร้อม พร้อมทั้งกายพร้อมทั้งจิต อันนี้คือรู้ตัวทั่วพร้อม เพราะตัวเรามีกายมีจิต ต้องมีสติประเภทนี้นะ สติ ข้อนี้ เราจึงจะนำเอามาใช้ ประโยชน์ได้ในแต่ละวัน เอาชนะความคิดปรุงแต่งได้ เมื่อเราตื่นนอนขึ้นมา ก่อนที่เราจะลุกออกจากเตียงเนี่ย ถ้าเรามีสติที่รู้ตัวทั่วพร้อม เราจะรู้ว่าอ๋อนี่เรานอนอยู่ในท่าไหนนะ เรานอนท่าไหนเราก็รู้สึกตัวอยู่ จิตใจมันคิดมันนึกอะไรก็รู้เท่าทัน เช่นเรามีสติรู้กายว่ากำลังนอนเนี่ย ความคิดมันก็จะมีมีการปรุงแต่ง จิตยังไม่ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาละเพราะเรารู้กายที่มันนอนอยู่เนี่ย แต่ถ้าหากว่า เรารู้กายไม่ทัน ไปเห็นจิตที่มันคิดวิตกกังวลก็ เรามีสติรู้ จิตมันก็พ้นออกมาจากความคิดนั้นได้ ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม เราก็ตื่นนอน อย่างมีความสุข ความสุขเลยหาได้ง่ายเลยถ้าเรามีสติมีความรู้ตัวทั่วพร้อม สติมาก่อนความกังวล เพราะเรามารู้กายหรือมีสติอยู่เหนือความกังวล เมื่อเรารู้ทันจิตที่มันคิดขึ้นมา ในยามกิน ถ้ากินอย่างมีสติ กินอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม กินอย่างรู้สึกตัวเนี่ย ก็จะอยู่กับปัจจุบันกับการกินนะ อยู่กับการเคลื่อนไหวกับการกิน จิตมันก็จะไม่ปรุงแต่งมากมายนะ แม้ว่าจิตมันจะปรุงมาบ้างสติก็รู้ทัน การปรุงแต่งนั้นก็ไม่มีความหมายอะไร ก็มีความสุขกับการกินได้เหมือนกัน ความสุข เลยหาได้ง่าย จากการกิน แม้ว่าการทำงาน การทำงานของเราเนี่ย ถ้าเราทำด้วยสติที่รู้ตัวทั่วพร้อม การทำงานก็สนุกนะ มีความสุขกับการทำงาน ความวิตกกังวล ว่าจะไม่เสร็จทันเวลา หรือกังวลว่าผลงานจะออกมาไม่ดี ซึ่งนั่นเป็นเรื่องอนาคต แต่ถ้าเรามีสติที่รู้ตัวทั่วพร้อม รู้กายกำลังเคลื่อนไหว รู้จิตรู้ใจที่มันคิดมันนึกขึ้นมาเนี่ย โอ้มันจะเป็นปัจจุบันนะ จะเป็นปัจจุบันอยู่กับ แดนงานของเรา งานนั้นก็จะเป็นงานที่ ทำให้จิตใจเรามีความสุข สุขเกิดจากการทำงาน ความสุขเลยหาได้ง่าย ในอย่างที่เราทำงาน แม้กระทั่ง เรานอน ขณะที่นอนเนี่ย ถ้านอนอย่างมีสติอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม จิตก็จะเป็นปกติ รู้ตัวว่ากำลังเอนกายลงนอนอย่างรู้สึกตัว สติเข้ามาก่อนแล้ว แม้ว่าจะมีความคิดบ้าง มันต้องมีแน่ละตอนนอนเนี่ยเพราะมันเป็นเวลาที่สรุปแต่ละวัน ถ้ามันคิด อ๋อเราก็รู้ว่ามันคิด มีความรู้สึกตัว รู้เท่าทันในความคิด จิตมันก็เป็นปกตินะ แล้วก็หลับไป กับความรู้สึกตัว หลับอย่างมีความสุข แม้แต่ ในขณะที่เราจะหลับลงไป ชีวิตเรานี่ ถ้ากินอิ่ม นอนหลับ ก็มีความสุขแล้ว สติเนี่ย จะทำหน้าที่รู้เท่าทัน รู้กายรู้ใจ เรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม รู้อยู่ทุกขณะ มันจะอยู่เหนือความทุกข์ ในขณะที่รู้สึกตัวเนี่ย จิตก็จะสงบ ตั้งมั่น รู้อยู่ ดูอยู่ นิ่งอยู่ เป็นปกติ เป็นกลางกลาง ก็จะให้เกิดปัญญา รู้ชัด รู้แจ้ง จิตก็จะผ่อนคลาย เพราะว่ามีการปล่อยวาง พอรู้ชัดรู้แจ้งแล้วก็จะปล่อยวาง จิตจะผ่อนคลายไม่เครียด จิตจะผ่องใสเบิกบาน ความสุข จึงสิ่งที่หาได้ง่าย ความทุกข์ จึงสิ่งที่หาได้ยาก ความสุขเกิดจากสิ่งที่เราขาดไป แต่ถ้าเรามีความรู้สึกตัว มีความรู้สึกตัว รู้ตัวทั่วพร้อม เราก็จะเติมเต็มความสุข ส่วนความวิตกกังวล ความเศร้าหมอง ความเครียด ความทุกข์ต่างๆ ก็คือ ส่วนเกินของชีวิต